ขอเจริญพรญาติโยม พี่น้องชาวบ้านตำบลพักทันที่วัดห้วยเจริญสุข วันนี้ที่ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลนี้ก็เพื่อ ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และคณะสงฆ์ ในเขตเมืองสิงห์บุรีก็ได้พร้อม พร้อม พร้อมใจรวมตัวกันมาเจริญพุทธมนต์ ที่นี้เมื่อครั้งที่แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดมกราคมก็ที่วัดดอนไผ่ใหญ่หรือดอนเยเปื่อน วันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภา ก็ได้ คณะสงฆ์เมืองสิงห์บุรีทั้งหกอำเภอ ได้มาร่วมกันรวมตัวกันในวันนี้เจริญพุทธมนต์ณวัดห้วยเจริญสุขแห่งนี้ เพื่อถวายพระราชแด่กุศลแด่พระองค์ท่านพร้อมกันทั้งหกอำเภอฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายควรจะภูมิใจดีใจว่าการประกอบพิธีอย่างนี้ไม่มีบ่อยนัก แต่ละสถานที่ก็จะจัดเรื่อยไป แต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนจนกว่าจะครบทั้ง หกอำเภอของเมืองสิงห์บุรี ถ้านับจากเดือนมกราก็ครั้งนี้ครั้งที่สองต่อไปก็ออกจากตำบล ออกจากเขตเมืองสิงห์บุรีก็เข้าไปอำเภออื่นจะเป็นที่อำเภออินบุรีวัดใดไม่ทราบอาตมาไม่ได้เอาแคตตาล็อกมาไม่ได้เอาชีตมาด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าครั้งต่อไปครั้งที่สามนี้จะลงที่อำเภออินไม่รู้ว่าวัดอะไรอาตมาจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ต้องมา มาพร้อมใจรวมใจกันในวันนี้ได้ข่าวว่าท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดจะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านในเขต ตำบลพักทันที่ทำบุญอยู่ณวัดห้วยเจริญสุขแห่งนี้ มาพร้อมใจกันเพื่อถวายพระกุศลเพื่อเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตเสริมจิตเสริมใจแต่บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพรสาธุสาธุ
ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูนาทีปัญญาภิรักษ์
ขอแสดงมุทิตาจิต
รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าวาดวัดโบสถ์ตำบลท่าช้างก็จะเดินทางมานะครับก็เข้า
แด่ท่านพระครู อนุกูลกัลยาณกิจ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอ
นั่งประจำที่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
เนื่องในโอกาสมติมหาเถรสมาคม
หลังจากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านธันวาจิตสอนอ่อนนุชก็จะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับเมื่อพร้อมแล้ว
ได้มีมติ ให้ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ก็จะได้เรียนเชิญประธานนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ผู้ประกอบด้วยคุณงามความดี มีสัมมาปฏิบัติ
เปิดเกวียนพวงดอกไม้นะครับถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรม
ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ
ฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วจากนั้นพิธีกรอาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีลนะครับหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญ
ได้มีโอกาสเลื่อน สมณศักดิ์ ซึ่งพระเดชซึ่งท่านพระครูอนุกูลกัลยาณกิจด็อกเตอร์
นะครับท่านประธานในพิธีได้เป็นผู้อ่านตราตั้ง
รองเจ้าคณะอำเภอบางระจันเจ้าอาวาสวัดห้วยเจริญสุข
และอ่าน
ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์
นะครับ ใบประกาศนียบัตรเสาเสมาธรรมจักรผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านศาสนานะครับเสร็จแล้วก็
เป็น พระครูสัญญาบัตร เจ้ารองเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ก็ในนามของคณะสงฆ์
สงฆ์เชิญอัญเชิญอาหารจบแล้วจากนั้นพิธีกรอาราธนาพระ
อำเภอบางระจัน
นะครับพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจนจบ
และคณะสงฆ์ธรรมยุตในจังหวัดสิงห์บุรีน้อมมุทิตาจิต
แล้วก็จะ
ในโอกาสที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เป็นพิธีที่ประธานสงฆ์จะนำเชิญพระภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล
ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ สร้างความปิติ
ก็เป็นเวลาพอสมควร
ยินดี กับศิษยานุศิษย์
แล้วแต่ที่ท่านประธานสงฆ์ท่านจะเห็นสมควรว่าจะใช้เวลา
เป็นกำลังขวัญกำลังใจให้กับ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ประมาณไหนนะครับดังนั้นก็จะ
ที่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์
ได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กราบลาพระรัตนตรัยกราบลาประธานสงฆ์กราบลาพระเดชพระคุณหลวงวีใจยานกิจนะครับก็เป็น
ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการกำลังใจ ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบกิจในการปกครองของคณะสงฆ์
พิธีนี้นะครับ
ซึ่งท่านพระครูอนุกูลกัลยาณกิจนั้นเป็นพระนักวิปัสสนา อบรมสั่งสอนพุทธบริษัทให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี ในโอกาสนี้พระครูสุนทรวิริยาภิวุฒิ ดร.เจ้าอาวาสวัดโคนอนขอแสดงความมุทิตาจิต ในครั้งนี้ ด้วยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติขอให้หลวงพ่อนั้นมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร